วัย 50 อย่างมั่นใจนะคะบีชอบลุคใหม่แบบนี้มากเลยค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดเลยค่ะที่มาดึงหน้าที่นี่นะคะ happy มากๆค่ะ เรื่องการดึงหน้านะคะมั่นใจค่ะ ต้องที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W เท่านั้นค่ะ
ดึงหน้าแล้วพลิกชีวิตพี่มากเลยค่ะ ไปไหนก็มีแต่คนชมว่าสวย ตัดสินใจมาที่นี่รู้สึก happy กับผลลัพธ์มากเลยค่ะ ดีใจที่ได้ตัดสินใจมาทำประทับใจมากๆเลยค่ะ
ดึงหน้าแล้วรู้สึกมั่นใจมากเลยค่ะ พอใจในใบหน้าตัวเองมากเลย เพราะว่าดูกระจกทุกวันเลยนะ ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าดูดีขึ้น ดูดีขึ้น ดูดีขึ้น อย่ามั่นใจในฝีมือคุณหมอและโรงพยาบาล เรื่องดึงหน้าบอกเลย โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W เท่านั้นค่ะ
ประทับใจมากค่ะ กับการลดอายุแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง บุคลิกที่ดีความมั่นใจต้องเริ่มจากใบหน้าค่ะ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ ชอบมากเลยค่ะ พี่ไว้ใจนะคะ ต้องโรงพยาบาล W เท่านั้นค่ะ
ใบหน้าน่ะสวยเหมือนย้อนวัยไปอายุ 30 ปีเลยจ้า เรื่องดึงหน้า พี่ไว้ใจโรงพยาบาล W มากค่ะ